อ่า
จะได้แบบหาชื่อมาไว้แล้วให้พี่หนุ่มเลือกแต่คิดเลยว่า work แน่ๆนะ
<chuckles> ก็
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ถ้าได้ผู้หญิง
จ้ะ
อุ้ยไอฮาน คือแบบ ถ้าได้ผู้หญิงนะ
<chuckles>
แต่งตัวเลย
ไอฮัน ไอฮันพาเอ้ยไปหาหมอไอฮันบ่ได้ฮู้จักไอฮันบ่ได้เข้าไปนำ
อ้าว
เอ้ยบ่ได้บอก
ไอฮัน
<chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โอ้โหพอแต่เห็นคลิปแหละ
สมใจยายทองเลยบอกยายทองเลยนะ <chuckles> วิน
สองหลัก
อืม ยายทองบอกอยากได้ผู้หญิงยายทองบอก
ให้เด็กเขียนตามรอยปรุ แล้วระบายสี
นาวิน
เขียน ของ
แต่บอกเลยว่าถ้าสมมติว่าโตมาสักนิดนึงนะแบบเดินเดินได้อะไรเงี้ยเสื้อต้องเข้าแล้วเสื้อต้องเข้าแล้ว
ตาม
ยิ้ม
น้องนาวินต้องน้องนาวินนี่
ลากลาก นี่
สวยๆแล้ว
โอ้ยมีแต่คนทักมาถาม <chuckles> มีแต่คนใจฮ้อน <chuckles>
โอ้ยน้องแบบใจฮอน
ลาก นะ
อันหมู่อยู่โรงเรียนกับทักมาถามในแชท <chuckles>
เอาลากไป
จังแม่นจ้ายังฮู้แท้ๆ
เขียน ลากทุกอันเลย
เดี๋ยวไอฮันกับกดถ่ายกับเบิ่งหน้าตาวิภาพร
เอาลากไปเออลากตัวพี่ไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<chuckles>